มันร้อนห้องมันร้อนพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ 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 สนใจพระเครื่องร้านดวงดีนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ พระเครื่องร้านดวงดีครับ วันนี้มีนำมานำเสนอครับ พระผงพิมพ์ปิตาน้ำมิ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ประสบการณ์มากมายเลยครับ พระผงรุ่นนี้ครับ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ หลวงปู่ศรีพร้อมวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ครับ มีมาแบ่งหลายองค์ครับ <coughs> พระแท้ๆนะครับ พระแท้ๆนะครับ สบายใจได้ครับ ซื้อขายกันดวงดีนะครับคุณได้ของแท้แน่นอนครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับ ให้ search Google ดูก็ได้ครับ พระปิดตานามิหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ จะสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ พร้อมกล่องนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทาง เอาองค์ละห้าร้อยห้าสิบครับ พร้อมกล่องพร้อมจัดส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สวยๆทุกองค์เลย เก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ครับ สวัสดีครับ